สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้นะครับเราจะกลับมาเรียนรู้การใช้ Leonardo กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีรายละเอียดที่เราควรจะต้องรู้เพิ่มเติมนั่นก็คือในเรื่องของ Finetuned Model แต่หลายท่านก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะ Finetuned Model นะครับเราได้เรียนรู้กันในหลาย ๆ อี พี แล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าในหลาย ๆ อี พี นั้นไม่ได้ขยายความในเรื่องของ Finetuned Model นะครับ เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้นะครับผมก็จะขยายความในเรื่องของ Finetuned Model ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราสามารถเลือก Finetuned Model ได้ตรงกับลักษณะของภาพแล้วเนี่ยนะครับ ภาพที่เรา generate ออกมาเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพและก็ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเลือก Finetuned Model เราจะต้องทำยังไงนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือคลิกไปที่ Finetuned Model ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะโชว์ Finetuned Model ที่มีอยู่ใน Leonardo ทั้งหมดเนี่ยปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของ Finetuned Model เพิ่มเติมกันนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าหากคุณยังไม่เคยใช้ Leonardo เลยนะครับ ให้ดูที่คลิปวิดีโอแนะนำที่มุมบนมุมบนขวามือตรงนี้นะครับ จะมีเรื่องราวของการเข้าใช้งาน Leonardo ด้วย Gmail นะครับ แล้วก็ดูเพิ่มเติมไปอีกสักนิดนึงนะครับ ก็จะมีวิดีโอแนะนำในเรื่องของอาการใช้ Leonardo เบื้องต้นเพิ่มเติมให้นะครับ ถ้าได้ดูทั้ง สอง คลิปวิดีโอแนะนำนั้นแล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะมา generate รูปภาพ สามารถที่จะมาทดลองเรียนรู้การใช้ Finetuned Model แต่ละตัวตาม อี พี นี้ได้เลยนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาดูรายละเอียดของ Finetuned Model แต่ละตัวกันดีกว่านะครับ อ่ะผมสนใจที่จะใช้ Finetuned Model ตัวนี้นะครับอ่ะเพราะเป็นตัวแรกเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ Finetuned Model ตัวนี้เขา มีลักษณะการทำงานอย่างไรนะรายละเอียดต่างๆ หลังจาก generate รูปภาพออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เราก็คลิกเมาส์ไปที่ Finetuned Model ตัวนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับทำการ select ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาบนข้อความนะครับ ก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า Google แปลภาษาแสดงขึ้นมาแบบนี้ของผมมีแต่ของคุณอาจจะไม่มีถ้าหากว่าคุณไม่มีนะครับ คุณดูที่วิดีโอแนะนำที่มุมบนขวามือนะครับ จะมีเรื่องราวของอการติดตั้ง extension ของ Google แปลภาษาใน Google Chrome เอาไว้ให้ เพราะว่าเวลาที่ผม generate รูปภาพด้วย Leonardo ตรงนี้นะครับ ผมใช้ Google Chrome ในการ generate รูปภาพในการเปิดเว็บนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อ Google Chrome มีความสามารถที่ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมไปในส่วนของ extension นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตั้งกันจะได้ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น ขยายความให้นิดนึงนะครับ extension ตัวนี้เวลาที่จริง ๆ แล้วเวลาที่เรา select ข้อความใด ๆ ก็ตามแล้วเรานำเมาส์ไปวางเนี่ย เขาจะโชว์ข้อความสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นวลีหรือประโยค แปลเป็นภาษาไทยให้ให้เราเลย เพียงแต่ว่าในบางเว็บไซต์เนี่ยมีการเขียนโค้ดที่ค่อนข้างซับซ้อน อาจจะมีการบดบังความสามารถของ extension นั้นไปนะครับ ก็ไม่สามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีการแบบนี้นะครับทำการ select ข้อความคลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า Google แปลภาษานะครับ ซึ่งเขาก็จะ แปลข้อความให้เราในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งก็แปลใจความได้ว่าโมเดลอเนกประสงค์ที่มีความเป็นเลิศในด้านความเป็นจริง และการถ่ายภาพผลลัพธ์ที่ดีขึ้นพร้อมข้อความแจ้งที่ยาวขึ้น อันนี้ก็จะมีลักษณะที่บอกว่า ถ้าเราใช้ Finetuned Model ตัวนี้เราเราจะใช้กับภาพที่มีความสมจริง แล้วก็มีลักษณะของ เป็นการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ใช้กับ prompt ยาวๆได้นะครับอ่ะเราจะมาทดลองกันโดยการใช้ prompt อันแรก ผมตั้งชื่อ prompt นี้เป็นภาษาไทยว่า นักรบผู้ชายสวมชุดเกราะถือดาบยืนอยู่ในทะเลทรายนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นก็นำภาษาไทยมาวางในช่องนี้ แล้วก็แปลออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้อความประโยคแบบนี้เราก็ทำการ เลือกข้อความนะครับ แล้วก็คัดลอกไป แล้วก็ไปวางใน Finetuned Model ซึ่งเราจะต้องคลิกที่ปุ่ม generate with this model ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพาเราไป ยังหน้าของ การ generate รูปภาพนั่นเอง เราก็นำข้อความไปวางในนี้นะครับ แล้วก็ คลิกที่ปุ่ม generate ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภาพที่ได้เนี่ยจะมีลักษณะ ดีหรือเปล่าสมจริงไหมนะครับ ใช้กับ prompt ยาวๆแบบนี้แล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งให้เขา generate จะเห็นว่าเวลาเราใช้ prompt ยาวๆ ก็ใช้ โทเค็นมากขึ้น ก็จะเห็นว่าเราก็ได้ภาพนักรบผู้ชายสวมชุดเกราะถือดาบที่ยืนอยู่ในทะเลทราย ซึ่งค่อนข้างเป็นภาพที่สวยงามเหมือนภาพถ่ายนะครับ แล้วก็มีความสมจริง รวมรวมทั้งการใช้ prompt ยาวๆเนี่ย ตัวของ Finetuned Model ที่ชื่อ Leonardo Vision เอ็กซ์ แอล ตัวเนี้ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู Finetuned Model ตัวที่ สอง กันนะครับ ผมเตรียม prompt เอาไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะถูกต้องหรือเปล่าอ่ะ ทำการคัดลอกไว้ครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม back นะครับ กลับไปยังหน้าของ Finetuned Model จากนั้นนะครับ ผมบอกว่าผมจะใช้ สาม ดี Animation Style นะครับ แน่นอนครับ ตรงนี้ไม่ต้องแปล เนื่องจากว่าเขาบอกว่า great อะ great at สาม ดี Film Video นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เขาเน้นในเรื่องของการสร้างภาพ สาม ดี นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแปลอันนี้ก็ได้จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เราไปลอง generate กันได้เลยนะครับ อ่ะ ได้มาแล้วเราก็ วาง โอ้ โทษที เราต้องไปแปลภาษาก่อนเนาะ อ่ะ เรากลับมาที่หน้าแปลภาษาครับ แล้วก็เอาข้อความไปวางนะครับ เราจะได้อ่า prompt ภาษาอังกฤษขึ้นมาแล้ว เราก็คัดลอกไปได้เลยครับ แล้วก็มาวางในช่องรับ prompt เนาะ แล้วก็ generate ภาพนี้ใช้เพียงหนึ่งโทเค็นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าภาพที่ได้จะมีความสมจริงสมจังมากน้อยแค่ไหน นะอ่ะใช้เวลารอสักครู่เดียวนะครับ ภาพไม่ได้ซับซ้อนอะไร เราก็จะได้ภาพแมวนะครับที่ใส่แว่นแล้วก็ยิ้มลักษณะแบบนี้เรียกยิ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราก็ได้ภาพแมวที่เป็น สาม ดี ออกมาแบบนี้ลักษณะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำภาพ สาม ดี นะครับ เราก็ใช้ตัว สาม ดี Animation Style แบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดู prompt ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ วันนี้เตรียมมา สาม prompt เลยนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแค่ สาม prompt เนี่ยผมเชื่อว่านะครับ คุณจะสามารถที่จะนำไปทดสอบ fine-tune model ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วนะครับอ่ะกลับมากด back นะครับ กลับมายังหน้าของ Finetuned Model เดี๋ยวผมลองไปหา Finetuned Model ตัวอื่นๆที่น่าสนใจสำหรับภาพสัตว์นะครับ เจอตรงนี้ครับ Cute Animal อ่า Character นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลแน่นอนครับ เราเห็นภาพสัตว์เนี่ยเขาบอกว่า perfect create อ่ะไปแปลนิดนึงก็ได้ครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเขาโดดเด่นในเรื่องของอะไร บางทีผมแปลเนี่ยก็ไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษมากนะครับ เพราะฉะนั้นคำที่ได้มันอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ เหมาะสำหรับการสร้างตัวละครสัตว์ที่น่ารักนะครับ ก็ประมาณนี้ น่ารักแล้วก็ขี้เล่น เดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นจริงตามนั้นไหม ก็คลิกเมาส์ไปเลย แล้วก็ไปเอา prompt มาครับ ไปแปลภาษาให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนจากภาษาไทยให้กลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผลที่ได้ของ Finetuned Model ตัวนี้จะดีมากน้อยแค่ไหน เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า ก็ไม่น่าพลาดนะอ่ะ Cute Animal Character อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอา prompt ไปใส่ได้เลยครับ แล้วก็คลิกปุ่ม generate นะครับ แล้วก็รอผลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพสุนัขที่ผมเตรียมเอาไว้เนี่ยจะดีมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ก็รอเขา generate นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานหรอกครับ เพราะว่าภาพพวกนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แน่นอนครับ ตอนนี้เราก็ได้ลักษณะของสุนัขที่ใส่ชุดนักบินอวกาศมาแล้ว อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะ generate เพิ่มก็สามารถทำได้จนกว่าเราจะได้ลักษณะของรูปภาพตามที่เราต้องการนะครับ ก็ generate ไปได้เรื่อยๆ ก็ใช้โทเค็นไม่มากนะครับอ่ะก็จะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรแต่อาจจะไม่ดีมาก อาจจะต้องเติมคำใด ๆ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ Finetuned Model แต่ละตัวนะครับ ซึ่งหวังว่าคุณได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ จะสามารถนำไปวิเคราะห์ได้นะครับ ว่าคุณจะใช้ Finetuned Model ตัวไหนในการสร้างภาพในการ generate รูปภาพขึ้นมา หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้ามีคำถามใดๆนะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะเข้ามาตอบในทุกๆคำถาม อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ